ถ้าพูดถึงโฮมเบเกอรี่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะ เราก็จะนึกถึงขนมอร่อย วันนี้นะคะขอนำเสนอเป็นเดนิสเบคอนค่ะ ซึ่งหลายท่านนะคะอาจจะเคยทานแต่ว่าไม่รู้จักชื่อนะคะ เดนิส เดนิสเนี่ยจะทำมาจากแป้งครัวซอง แต่ว่าจะแตกต่างจากครัวซองก็คือจะมีไส้ที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้เบคอน ไส้ลูกเกด ไส้บลูเบอรี่นะคะ ส่วนรสชาติของเดนิสเบคอนนะคะก็คือพอเรากินเข้าไปก็จะแป้งก็จะมีเนื้อสัมผัสคล้ายกับครัวซอง แต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่มันมีไส้ข้างในก็คือเป็นไส้เบคอน แล้วก็น้ำซอสข้างในนะคะทำให้อร่อยแล้วก็มีเนื้อสัมผัสที่หลากหลายกว่านะคะที่สำคัญของโฮมเบเกอรี่นะคะก็คือโฮมเบเกอรี่ไม่ใช้ไขมันทรานส์นะคะ ไขมันทรานส์ก็คือไขมันที่ไม่อิ่มตัวแล้วก็สังเคราะห์ขึ้นมาเองนะคะทำให้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ สามารถทานได้ไม่มีผลเสียต่อสุขภาพค่ะ